ว่ากันว่าการ Staking คือ Passive Income ของโลก Cryptocurrency
Drop it.
สวัสดีเพื่อนๆชาว One Channel ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสร้างรายได้จากโลก Cryptocurrency โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเทรดให้ให้แบบให้มันเครียดให้มันปวดหัวนะครับ แต่ว่าเราก็ยังสามารถมีรายได้จากโลก Cryptocurrency ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้เพื่อนๆดูรายละเอียดเกี่ยวกับการสร้างรายได้แบบนี้กันเลยนะครับ ปกติแล้วนะครับ เพื่อนๆที่มีเหรียญคริปโตกันอยู่ใน wallet อยู่แล้วนะครับ ก็เก็บไว้เฉยๆได้นะครับ ต่อไปมันอาจจะแบบมีมูลค่าที่สูงขึ้นแล้วก็สามารถได้กำไรจาก การที่เราเก็บเหรียญไว้นานๆนะครับ แต่ว่าการที่เราเก็บไว้เฉยๆเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้นะครับ จึงมีฟังก์ชันใหม่ที่เรียกว่าการ staking นะครับ เป็นการปล่อยกู้เหรียญของเรานะครับ ให้มันเกิดรายได้กลับมาหาเรานะครับ ก็เหมือนกับการที่เรามีหุ้นไว้ที่ตัวนะครับ ก็ได้เงินปันผลนะครับ อันนี้ก็เป็น รายได้จากการที่เราได้ดอกเบี้ยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ การที่เราฝากเงินไว้ในในธนาคารในบัญชีของเราเนี่ยเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ แต่ว่าการที่เราเนี่ยนำเหรียญของเรานะครับมา staking ในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ได้ดอกเบี้ยที่มันสูงยิ่งขึ้นกว่าการที่เราเก็บไว้เฉยๆนะครับ แต่ก็จะตามมาด้วยความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ แอปที่ผมเลือกใช้ในการ staking นะครับ ก็เป็นแอป Binance นะครับ เพราะว่าเป็นแอปเทรดอันดับหนึ่งของโลกนะครับ มีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีฟังก์ชันให้เลือกใช้มากมายนะครับ ผมก็เลยเลือกเป็น Binance นะครับ แอป Binance นะครับ จะมีฟังก์ชันให้ปล่อยกู้ สอง ฟังก์ชันนะครับ ก็คือแบบ Saving นะครับ แล้วก็แบบ Staking นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาอธิบายเกี่ยวกับความแตกต่างทั้งสองฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีข้อเสียของแต่ละฟังก์ชันกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่แบบแรกก่อนเลยนะครับ แบบ Saving นะครับ Safe ก็คือปลอดภัยนะครับ ก็คือเหมือนกับการที่เราเนี่ยเปลี่ยนที่ออมนะครับ จากที่เราออมใน wallet นะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นออมในหมวด Saving Flexible Saving นะครับ ก็จะสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับเราได้นะครับ ข้อดีของแบบแรกนะครับ คือเราสามารถถอนออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ สมมุติว่าเราปล่อยกู้ไปแล้ว แล้วเรามีความจำเป็นที่จะต้องนำเหรียญออกมาเพื่อนำไปขายหรือว่านำไปใช้ก็แล้วแต่นะครับ เราก็สามารถถอนได้ในทันทีนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆซื้อเหรียญมาในราคา สิบ บาทนะครับ แล้วเหรียญมีราคาพุ่งตัวสูงขึ้นเป็น สิบห้า บาทนะครับ เราก็สามารถถอนออกมาเพื่อขายทำกำไรได้เลยในทันทีนะครับ ในแบบแรกก็จะมีสภาพคล่องที่มากกว่านะครับ แต่ข้อเสียของแบบแรกนะครับ ก็คือถ้าเราตั้งใจที่จะเก็บเหรียญในระยะเวลานานนะครับ อยากจะถือครองไปแบบเป็นปีนะครับ เราก็จะได้ผลตอบแทนที่น้อยกว่าแบบที่สองนะครับ สรุปแล้วนะครับก็คือมีสภาพคล่องที่สูงกว่า แต่ว่าให้ผลตอบแทนที่น้อยกว่านะครับ มาต่อที่หมวดที่สองกันเลยนะครับ หมวด staking นะครับ หมวด staking เนี่ยก็จะมีระยะเวลากำหนดชัดเจนนะครับ เราไม่สามารถถอนเหรียญออกมาหรือว่านำเหรียญที่ปล่อยปล่อยเงินกู้เนี่ยเอาออกมาได้นะครับ ก็คือมีระยะเวลาชัดเจนนะครับ สิบห้า วัน สามสิบ วัน หกสิบ วัน เก้าสิบ วันนะครับ ถ้าเกิดเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เหรียญนำเหรียญออกมาเนี่ยเราไม่สามารถทำได้นะครับ ข้อดีของปล่อยกู้แบบ staking นะครับ ก็คือ เราเนี่ยจะมีผลตอบแทนที่สูงกว่าแบบแรกนะครับ ข้อเสียแบบมหันต์เลยนะครับของแบบที่สองนะครับแบบ staking นะครับ คือเราไม่สามารถถอนเหรียญออกมาก่อนได้เราไม่สามารถนำเหรียญออกมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญมีราคาที่ตกตกลงแบบพุ่งตกเหวเลยอะแบบสมมติว่าเราซื้อมาสิบบาทตกไปเหลือห้าบาทนะครับ เราไม่สามารถถอนเหรียญออกมาได้นะครับ เราต้อง ปล่อยให้ครบระยะเวลาที่กำหนดนะครับ เหรียญอาจจะแบบมีราคาที่แบบตกเลยก็ได้นะครับ ก็นี่จะเป็นข้อเสียของแบบ staking นะครับ สรุปแล้วนะครับ แบบแรกเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เก็งกำไรนะครับ ให้ผลตอบแทนที่น้อยกว่า แต่มีสภาพคล่องที่สูงกว่า ส่วนแบบที่สองเนี่ยให้ผลตอบแทนที่สูงกว่า และเหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะถือครองเหรียญไปในระยะเวลายาวนานนะครับ สามารถให้ผลตอบแทนที่สูงกว่า ข้อเสียก็คือสภาพคล่องน้อยกว่านะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะทำการปล่อยกู้นะครับ staking เหรียญ Cryptocurrency ในแอป Binance นะครับ มีขั้นตอนยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปวิดีโอแบบนี้บ่อยๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับ ไปดูกันเลย เอาละครับเพื่อนๆเราพร้อมแล้วนะครับ ที่จะมา staking เหรียญนะครับ ปล่อยกู้เหรียญ Cryptocurrency นะครับ เพื่อให้ได้รายได้เข้ามานะครับ เป็นในรูปแบบดอกเบี้ยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยนะครับ แล้วก็หาแอป Binance ก่อนนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เราเลือกหมวดที่คำว่าเพิ่มเติมนะครับ ไปดูหมวดเพิ่มเติมก่อนนะครับ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นนะครับเราไปเลือก staking นะครับใน Finance นะครับ เราเลือก staking แล้วก็เราหาเหรียญที่เราต้องการที่จะ staking ต้องการที่จะปล่อยกู้นะครับ ผมก็มีเหรียญ Ada อยู่นะครับ ผมก็จะปล่อยกู้เหรียญที่ผมมีไว้นะครับ ดีกว่าเก็บไว้ใน wallet เฉยๆนะครับ แต่ละเหรียญก็ให้ผลตอบแทนโคตรสูงเลยแบบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ คือเป็นผลตอบแทนต่อปีต่อปีนะครับ ถือว่าเยอะมาก ผมก็มี Ada นะครับ มีเลือก สามสิบ วัน หกสิบ วัน เก้าสิบ วันนะครับ แต่ว่า เก้าสิบ วันมันไม่ได้นะครับ มันหมดโควต้านะครับ ผมก็เลยเลือก หกสิบ วัน แล้วก็เราต้องระบุจำนวนให้ชัดเจนนะครับ ก็ถ้าต้องการระบุจำนวนทั้งหมดที่เรามีเลยเนี่ยก็กดไปที่จุดสามจุดนะครับ มันก็จะแม็กให้เราเลย แล้วก็เราก็มาดูสรุปนะครับ สรุปก็คือผมเนี่ยจะได้เหรียญนะครับ ได้เหรียญกลับมาในวันที่สามเดือนเจ็ดนะครับ อีกประมาณสองเดือนนะครับ แล้วก็ค่าประมาณค่าประมาณ เอ พี วาย เนี่ยก็คือผลตอบแทนรายปีที่ผมจะได้นะครับ ก็คือ เจ็ดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ ถือว่าโคตรสูง โคตรโคตรสูง ก็ยืนยันให้ครบถ้วนนะครับ ก็กดคลิกคลิกไป แล้วก็กดที่ไปที่กระเป๋านะครับ เงินเราก็จะทำการ staking ไม่ใช่เงินดิ เหรียญเราก็จะ staking ใน ในแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ผมได้ staking เหรียญ Ada แล้วนะครับ ก็จะได้เหรียญคืนนะครับ อีกประมาณ หกสิบ วันนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบตั้งใจที่จะถือครองเหรียญในระยะยาวนะ ไม่แบบไม่ได้หวังที่จะ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้หวังที่จะเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ แต่ตั้งใจที่จะแบบ มองอนาคตของเหรียญนะครับ ผมเชื่อว่ายังไง Cardano หรือว่าเหรียญที่แบบ Ada เนี่ยก็จะแบบมีอนาคตนะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ คือผมเชื่ออย่างนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ ก็การลงทุนนะครับมันมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนต้องศึกษาให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับที่จะกดไลค์ให้ผมเยอะๆนะครับ เพราะว่าถ้าแบบมีคนไลค์เยอะผมก็อยากจะทำบ่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ในทันทีนะครับ ถ้าผมเห็นผมก็จะมาตอบให้อยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย